เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็ถือว่ามีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนะแต่ว่าเป็นรูปแบบของแพ็คเขียวอีกแล้วนะครับผมก็ แน่นอนว่าแพ็คเขียวในตำนานก็กลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ในแพ็คเขียวนี้กลับกลายว่ามันมีการ์ดใหม่ถือว่าเยอะพอตัวนะครับผมก็มีเอวาด้วย มีเอวาซึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็เราจะมาดูกันว่าในการ์ดตัวละครเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนาะคือที่จริงมันไม่มีอะไรมากหรอกคือถามว่าจบได้ไหมคือจบได้นะถามว่าจบได้ไหมจบได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม มีแพ็กเกจสุดคุ้มด้วยไม่ซื้อไม่มีเงินช่วงนี้คือ โคตรขาดเงิน <laughs> ขาดแคลนเงินมากเลยตอนนี้นะครับผมโอเคก็เราจะมาดูตัวละครนะครับผมแพ็คในการสุ่มนะครับผมเราจะมาดูแค่ตัวละคร S บวกนะผมก็จะมีเอวาเดลิสซาโฮนาโอมิเอเบรอสวินมิเมียน ลากอนวิสกาเลตอารอนซิสเซียลี่เกลดาเคที่เฮโรนี่กอนอนูบิสจูน่าจูนี่อาร์เทมิสแล้วก็ อิมมอร์ทัลมิดเมียนเนาะเป็นตัวละครแบบเหมือนจะเป็น EVO หมดเลยเนาะก็ เป็นแพ็ค EVO หรือว่าได้ครับผมแล้วการที่คุณจะได้นะครับผมS85 ตัวระดับ S บวก 15% โอ้โห ยากอยู่นะยากอยู่นะแล้วก็รู้สึกจะมีแพ็คพรีเมียมด้วยโอ้โหแต่ว่าแพ็คพรีเมียมรู้สึกว่าจะเกลือแน่นอน 100% นะครับผมถ้าเกิดแบบใครได้ก็คือดีใจด้วย จริงๆถ้าได้นี่คือได้ก็ดีใจด้วยนะครับผมโอเคต่อไปก็จะมีอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะผมก็อีเวนต์นี้มีอยู่น่าจะเยอะอยู่กันนะครับก็เป็นอีเวนต์ตัวละครแล้วก็อีเวนต์ฟุตบอลนะครับผมให้คุณนะครับผมทำการสะสมนักบอลแพนด้านะครับผมโอกาส 50% ที่จะยิงประตูรับประตูหรือเซฟก็ถ้าเกิดแบบยิงเข้าก็รับไปเลย50เพชรแต่ถ้าเกิดเซฟได้ก็เป็น50หินเพชรนะผมก็ให้คุณนะผมลูกฟุตบอลก็คือรับจากภารกิจจำกัดแล้วก็ อ๋อรับจากภารกิจจำกัดหมดเลยนะครับแล้วก็เขาดาวนะผมก็แน่นอนว่าแผนที่ใหม่กำลังจะถูกเปิดเรียบร้อยก็คือแผนที่โดรนนะครับผมโดรนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นโดรน arena น่าจะเป็นแผนที่นี้แหละโดรน arena รู้สึกแผนที่นี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะแผนที่นี้ผมรู้สึกว่าน่าจะลองได้เล่นอยู่เหมือนกันเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แหละมันไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมโอเคซึ่งใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย